ถ้าซื้อคู่เดียวเนี่ยจะซื้อคู่ไหน ผมแบ่งวิธีการใช้รองเท้า สาม คู่นี้ออกมาเป็น สาม แบบในฉบับผมนะ ที่ผมไปลองใช้งานจริงๆนะ เริ่มแรกก่อนคือ Vomero สิบแปด ครับ ถ้า ถ้านะ ตั้งต้นว่าถ้า ถ้าคุณไม่ได้ซีเรียสอะไรการวิ่ง ลงสนาม ต้องแข่งขันหรือต้องอะไร แค่อยากจะวิ่งสบายๆในหมู่บ้านอยากจะวิ่งไปสวนสาธารณะสบายๆ อาจจะอยากใส่รองเท้าคู่นี้ในวันสบายๆของคุณ คุณเลือก Vomero สิบแปด ครับ จบ อีก step หนึ่งคือ ถ้าคุณอยากจะวิ่งไกลกว่านั้นใช้ประสิทธิภาพรองเท้าที่มีมากกว่านั้น ผมยกว่ารองเท้าคู่นี้เป็นรองเท้า long run ก็ได้ครับ ด้วยเทคโนโลยีของโฟม Zoom X เต็มรูปแบบนี้ครับ แต่ไม่มีอาการยุบมากเหมือนอย่างเช่นในตัว Invincible ในก่อนๆหน้านี้เนาะมีความแน่นมีความ firm อยู่มากกว่าในตัว Invincible แต่ยังคงมีความนุ่มให้เรารู้สึกว่ามัน spoil เท้าเราประมาณนึงอยู่นะผมเลือก Vomero Plus ถ้าถ้าอีกแล้วนะใช้คำว่าถ้านะ คุณต้องการจะได้ประสิทธิภาพของรองเท้าวิ่งจริง ๆ ในการที่คุณอาจจะทำเรื่องของ long run หรือเรื่องของการวิ่งที่เน้นประสิทธิภาพจริง ๆ ผมก็ยังยืนยันคำเดิมว่าเลือก Plus ไม่เลือก Premium Premium มันเป็นรองเท้าที่ในมุมมองผมนะ มันก็คือรองเท้าที่ดีอีกหนึ่งคู่ที่ใส่เทคโนโลยีทั้ง Air Zoom ทั้ง Zoom X ทั้งเทคโนโลยีต่างๆนานาดีไซน์ต่างๆนานาที่อีก step หนึ่งกว่าในตัว Vomero Plus การที่เอารองเท้าคู่นี้มาใช้งานจริงๆ อาจจะไม่เหมาะหรือไม่ได้ประสิทธิภาพที่แท้จริง เท่ากับในตัว Vomero Plus ถ้าจะให้เลือกจริงๆ ผมก็เลือก Vomero Plus